ETDA จัดใหญ่ เปิดตัวแคมเปญ มี ไอ ดี บริการไทยไร้รอยต่อ ระดมทุกภาคส่วนร่วมดันไทยใช้งานดิจิตอลไอดีให้สำเร็จ สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือ ETDA กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เตรียมจัดงานใหญ่ ก้าวแรกบริการไทยไร้รอยต่อ First Step Toward Thailand Digital Society กับเปิดตัวแคมเปญ มี ไอ ดี บริการไทยไร้รอยต่อ เพื่อร่วมสร้างความเข้าใจต่อสังคม พร้อมชวนหน่วยงานรัฐ Regulator และพาร์ทเนอร์ต่างประเทศที่เกี่ยวข้อง ระดมความคิดเห็นสู่การกำหนดทิศทาง เร่งเครื่องประเทศไทย ใช้ดิจิตอลไอดีเชื่อมทุกบริการให้สำเร็จ
โครงการ มี ไอ ดี นะครับก็เป็นโครงการที่ ETDA ภายใต้กระทรวงดิจิทัลเนี่ยทำขึ้นมาเพื่อที่จะส่งเสริมให้เกิดความเข้าใจนะครับว่า ดิจิทัล ไอ ดี ของประเทศไทยเนี่ย ได้มีการพัฒนามาระดับหนึ่งแล้วนะครับประเทศไทยมีความพร้อมในระดับหนึ่งแล้วนะครับแต่เราต้องอาศัยความร่วมมือจากภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ภาคประชาชนให้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนา Ecosystem นะครับแต่ละคนก็จะมีบทบาทที่ต่างกันนะครับภาครัฐเนี่ย ก็จะต้องเอาข้อมูลที่ตัวเองมีเนี่ยออกมาใช้ในการยืนยันตัวตนพิสูจน์ตัวตนภาคเอกชนเนี่ยควรจะต้องไปทำ บริการที่สามารถเอา Digital ไอ ดี พวกนี้ไปใช้เพื่อให้บริการของตัวเองเนี่ยน่าเชื่อถือนะครับและภาคประชาชนเนี่ยก็ควรจะต้อง มีความสามารถในการบริหารจัดการข้อมูล ไอ ดี ของตัวเองได้ข้อมูลส่วนบุคคลของตัวเองก็จะได้อยู่ในความควบคุมของเราครับดังนั้นถ้าเรามีความเข้าใจตรงนี้ร่วมกันเนี่ยการพัฒนา Ecosystem สำหรับ Digital ไอ ดี เนี่ยก็จะมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นครับอันแรกเลยนะครับประเทศไทยเนี่ยจำเป็นที่ต้องมี framework ในการทำงานนะครับเรื่องการพัฒนา Digital ไอ ดี ตรงนี้เนี่ยเรามีคณะกรรมการที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเป็นประธานซึ่งรวมการทำงานของหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ภาคประชาชนเข้ามาคุยกันว่า framework อันเนี้ยหน้าตาควรจะเป็นอย่างไรปัจจุบัน ETDA ก็ยกร่างขึ้นมาละก็อยู่ในระหว่างการทบทวนแล้วก็เสนอคณะกรรมการพิจารณา ถ้าเกิดว่าตัว framework นี้เสร็จเนี่ยเราก็จะเอา framework นี้ได้เผยแพร่กับ stakeholder ทั้งหมดได้รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีบทบาทช่วยกันพัฒนาอย่างไรอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมในการสื่อสารให้แต่ละคนเนี่ยรู้จักบทบาทหน้าที่ของตัวเองในการใช้ในการพัฒนาระบบ Digital ไอ ดี อันที่สองเนี่ย เป็นเรื่องของบริการของภาครัฐและเอกชนนะครับเราก็จำเป็นที่จะต้องนำเทคโนโลยีที่มันเหมาะสมเนี่ยเหมาะสมกับทั้งในเรื่องของความระดับความน่าเชื่อถือเหมาะสมในเรื่องของการทำงานที่สะดวกรวดเร็วนะครับเอาไป คุยกันในวงผู้ให้บริการนะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐและเอกชนว่าแต่ละหน่วยเนี่ยเขาต้องการจะใช้เทคโนโลยีอะไรเพื่อตอบโจทย์ความน่าเชื่อถือที่เขาต้องการและตอบโจทย์ความสะดวกสบายที่ประชาชนต้องการ นะครับส่วนที่สามเนี่ยก็คือตัวประชาชนเองที่ ในอนาคตเขาจะต้องมี ไอ ดี แล้วเขาจะต้องถือครองเหมือนกับที่เรามีบัตรประชาชน และเราจะต้องพึงระมัดระวังว่าถ้ามีคนมาขอถ่ายบัตร เราไม่ถ่ายด้านด้านหน้าและด้านหลังนะครับเรื่อง Digital ไอ ดี ก็เช่นเดียวกัน เราก็มีความจำเป็นต้องสื่อสารกับประชาชนให้มีความเข้าใจในการใช้และการดูแล Digital ไอ ดี ของตัวเองครับเราก็ อยากจะเห็น การใช้งานที่มากขึ้นนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ย ทุกคนควรจะมี Digital ไอ ดี เพื่อทำให้สามารถเข้าถึงบริการได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นรวดเร็วขึ้น เรื่อง Digital ไอ ดี เรื่อง ไอ ดี เองเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ ยู เอ็น ให้ความสำคัญนะครับก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายที่อยากให้ประชาชนในโลกเนี่ยมี ไอ ดี เพื่อที่จะสามารถเข้าถึงบริการได้ดีขึ้นทั่วถึงมากขึ้น เป้าหมายที่สองก็คือตัวบริการนะครับบริการไม่ว่าจะเป็นภาครัฐประชาชนเนี่ยควรจะขยายให้รองรับ Digital ไอ ดี ที่เป็นมาตรฐานได้ นะครับไม่ไปแยกกันทำตัว ไอ ดี ของตัวเองนะครับใช้ ไอ ดี ตรงกลางนะครับแต่ก็ต้องมาคุยกันว่าเรามีความจำเป็นต้องใช้ Digital ไอ ดี เนี่ยกี่ ไอ ดี นะครับอย่างที่เมื่อกี้พูดไปอาจจะ ไอ ดี เดียวจะตอบโจทย์ไหมถ้าตอบโจทย์ก็ใช้ ไอ ดี เดียวเลยแต่ถ้าเกิดว่าอาจจะยังไม่ตอบโจทย์ในบางเรื่องอาจจะต้องมี ไอ ดี เพิ่มขึ้นมาในบางเรื่องก็มาดูกันเป็นกรณีไป ปัจจุบันเราก็เริ่มมีการทดลองแล้วนะครับใน เอ็ตด้า Sandbox เนี่ย มีเริ่มมีการใช้งานแล้วก็เรียกว่ามีความเป็นรูปธรรมแล้วในระดับหนึ่ง step ถัดไปคือการขยายผลนะครับการขยายผลเนี่ยอย่างที่เรียนไปก็คือต้องมีความพร้อมทั้งหน่วยให้บริการแล้วก็หน่วยรับบริการนะครับ step ถัดไปเลยก็คือเรื่องของกฎหมายนะครับที่ ประเมินไว้ว่าน่าจะมีผลใช้บังคับได้ต้นต้นถึงกลางปีหน้านะครับพอกฎหมายมีผลใช้บังคับปุ๊บเนี่ยตัวระบบมันก็จะมีความ น่าเชื่อถือเพิ่มขึ้นน่าเชื่อถือเพิ่มขึ้นเราก็ใช้ตรงนั้นเป็นกลไกในการผลักดันทำให้บริการไม่ว่าจะเป็นรัฐหรือเอกชนเนี่ยมาใช้ Digital ไอ ดี อันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่คาดหวังว่าอยากจะเห็นในปีหน้าเว็บไซต์ เอ็ตด้า นะครับก็เป็นช่องทางหนึ่งนะครับเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับของ เอ็ตด้า ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางแล้วก็ ตัว call center นะครับสามารถโทรมาได้เลย ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับเบอร์จำไม่ยากก็โทรมาเราก็จะมีเจ้าหน้าที่รับแล้วก็ให้ข้อมูลเราก็จะมีหน่วยที่ให้บริการให้คำปรึกษาถ้าเกิดมีหน่วยไหนต้องการทดสอบทดลองก็เข้ามาใน Sandbox ได้ประชาชนอยากทำความเข้าใจมากขึ้นก็โทรเข้ามาขอข้อมูลได้ครับ